ไตวายจริงไหม อืม แล้วมันจะหายไหมอะ ก็อยู่ที่สภาพร่างกายของคุณนะ สื่อเย็นไม่มีแพทย์แผนจีน บอกให้คนส่งมาให้หน่อย ก็ไม่ก็คุณก็กลับไป เมื่อก่อนเธอบอกว่าเธอจะนอนกับฉัน ตอนนี้รู้สึกเสียใจหรือยัง ครั้งเดียวน่าจะไม่มีปัญหา แต่ว่าในระยะยาว เธอไม่แคร์เลยเหรอ นี่มันเรื่องของเราสองคนเลยนะ ฉันยังวัยรุ่นนี่นะไม่รีบเท่าไหร่ เธอคิดจะไปหาคนอื่นอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ จะลองพิจารณาดูก่อนนะ กูมา อย่าวู่วามนะ ถ้าไม่อยากให้อาการหนัก ก็รักษาสภาพจิตใจให้สงบด้วย ฮะ ให้เขาได้ใจไป ตอนนี้รู้จักกลัวสมั่ง รู้แล้วล่ะเธอไปเถอะ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะโรคเล็กๆน้อยๆแบบนี้ใช้ยาไม่กี่โดสหรอก หมายความว่าอย่างไงอ่ะ ไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียวนี่นา ฉันเองก็แคร์มากเหมือนกันนะ หลอกฉันเหรอ สนุกมากไหม ก็ ก็โอเคนะ อืมอืม เอ่อ คุณไซเลน คุณทะเลาะกับคุณชายลู่อีกแล้วเหรอ แผลที่มุมปากนั่น อย่ายุ่งให้มากเรื่องนะ ไปบันทึกการต่อสู้ของพวกเขาซะนะ อ๋ออ๋ออ๋อ เซินเจียเหรอ ไปฮูช่วยฉันถอดรหัสบทสนทนาออนไลน์ให้หน่อยสิ เซินเจีย เซินเจียเป็นหนึ่งในสามศูนย์กลางทางการเงินยักษ์ใหญ่ในประเทศเค เป็นประธานซึ่งมู่อินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ป รหัสสนทนาออนไลน์อะไรกัน แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญจากแผนกเทคนิคของบริษัทยังยังถอดไม่ได้เชียวเหรอ ช่วงนี้พบความผิดปกติในตลาดหุ้นของศูนย์การเงิน บริษัทได้รับผลกระทบไปด้วย พวกเรากำลังสงสัยว่ามีแฮกเกอร์มาโจมตี ได้ เดี๋ยวฉันดูเอง โอเค เร็วหน่อยก็ดี ล้มเหลวอย่างเงี้ยเหรอ ลองมาสองวิธียังเจาะระบบไม่สำเร็จเลย ดูเหมือนว่าระบบป้องกันนี้จะมีแฮกเกอร์หลายคนร่วมมือกันทำขึ้นมาสินะ แต่ว่าต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมากในการเข้ารหัสสนทนานี้ ความลับข้างในมันคืออะไรกันนะ คุณหนูกู้ผมรู้อี้เองนะครับ คนที่เอายามาส่งให้คุณชายลู่เอาขนมหวานจากร้านมีถังไม้ด้วย คุณชายลู่อยากให้คุณไปทานนะครับ นั่งสิฉันเตรียมไว้ให้เธอนะ อืม สามารถนั่งกินขนมและเล่นเกมข้างๆฉันได้แล้ว แสดงว่าหายโกรธแล้วจริงๆสินะ เรามาคิดดูดีๆแล้ว ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ของเธอก็นับว่าเชี่ยวชาญมากทีเดียว แต่เมื่อก่อนตอนที่หลินชวงเปิดเผยที่อยู่ฐานทัพของฉันในเว็บไซต์พิเศษอีก หลินชวงเป็นแฮกเกอร์อย่างนั้นเหรอ อย่างเชิงฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> น่าจะใช่ละมั้ง เทคนิคด้านคอมพิวเตอร์ของเธอน่ะค่อนข้างดีทีเดียวล่ะ เธอสนิทกับเราขนาดนี้ ไม่รู้งั้นหรือว่าเธอทำอะไร นอนเตียงเดียวกันแล้วคุณก็รู้เลยเหรือว่าฉันทำอะไรเนี่ย ตอนนี้สะดวกให้ฉันเข้าไปไหม สถานการณ์เป็นไงบ้าง ทีมเทคนิคทางฝั่งนั้นลองมาทั้งวันแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถเจาะเข้ามาได้ ตอนนี้มีหลายกลุ่มที่เริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว แค่บทสนทนาออนไลน์เพียงอันเดียวก็สร้างความฮือฮาได้ขนาดนี้ คนพวกนั้นดูมี power กันมาก ตอนนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่เฉิง พวกเขากำลังเจาะรหัสสนทนาเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าคนพวกนั้นเตรียมตัวกันมา เป้าหมายของพวกเขาคงไม่ใช่แค่สร้างความโกลาหลให้ตลาดหุ้นอย่างเดียวแน่นอน ให้ทีมเทคนิคและเจาะรหัสสนทนาต่อไป รีบหาเบาะแสให้เจอไวๆแล้วก็เฝ้าระวังแนวโน้มของตลาดหุ้นด้วย ได้ครับพี่เฉิงจริงด้วย ตอนนี้ทางทีมเทคนิคมีการสั่งซื้อกับอิ่งหมิง ต้องการให้ไปหูช่วยถอดรหัสบทสนทนาด้วย แต่ว่าปีหนึ่งไปหูรับงานแค่แค่งานเดียวเกรงว่า ลองไปคุยเรื่องความร่วมมือก่อนก็แค่ไปหูยอมตกลงรับงาน เงื่อนไขอะไรก็เสนอมาได้เลย เอาละฉันจะให้พวกเขาไปติดต่อไปหูดู พวกนายคุยธุระกันอยู่งั้นฉันไปก่อนล่ะ กูมาฉันเห็นว่าเมื่อก่อนตอนที่หลินจง หาคนมาเผาฐานทัพฉันเธอดูมีเส้นสายเยอะมาก เธอช่วยดูให้หน่อยสิว่าหล่อนมีวิธีติดต่ออิ่งหมิงหรือไม่ก็ไปหูมา สายของใครเหรอทำไมไม่รับเลย สายของมดแมลงนะไม่ต้องสนใจหรอก เมื่อกี้ พี่เฉิงเกิดปัญหาแล้ว ไพรเวทของศูนย์การเงินไปเจียวถูกขโมยไป แค่ไม่กี่สิบวินาทีก็สูญเสียเงินไปหลายร้อยล้านแล้ว แฮกเกอร์พวกนั้นเหมือนมุ่งเป้ามาที่เป่ยเจียวของเรา ทีมเทคนิคไม่สามารถดึงหยุดไว้ได้ ตลาดหุ้นในเมืองเกพังไม่เป็นท่าแล้ว เป่ยเจียวเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ชั้นนำของศูนย์กลางทางการเงินในตลาดหลักทรัพย์ เงินสดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าไป เป็นของลู่จิงโจวเหมือนกันเหรอเนี่ย ธุรกิจเขาเยอะมากขนาดนั้นเชียว พี่เจิงตอนนี้ระบบภายในล้มไปหมดแล้ว พวกเรายังหาคนที่อยู่เบื้องหลังไม่เจอเลย พวกเขาโจมตีจากภายใน การแลกเปลี่ยนน่าจะมีหนอนบ่อไส้ แต่ว่าตอนนี้ยังหาค้นหาไม่ทันแล้วล่ะ ทางไปอูตอบกลับมาหรือยัง ยังเลยครับ ถึงมือซ้ายกระดูกหักแต่ว่านิ้วมือยังขยับได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง แฮกเกอร์ฝีมือดีของสื่อเย็นคือลู่จิงโจวอย่างนั้นเหรอ เอ่อ พี่เฉิงแขนของพี่ยังไม่หาย ผมขอ ไม่ต้องการแขนแล้วหรือยังไงเนี่ย เป่ยเจียวมีส่วนพัวพันค่อนข้างเยอะ จะเกิดอะไรขึ้นไม่ได้เด็ดขาดเธอไปสนามฝึกก่อนก็ได้ ชิ ปัญหาที่ทีมเทคนิคยังจัดการไม่ได้เธอทำอะไรกันเนะพันล้านแล้วแถมยังขาดทุนต่อเรื่อยๆตั้งเป่ยเจียวแทบจะควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว พี่สไปกูโจมตีอย่างบ้าคลั่งแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอก มีเพียงแต่ทำให้ระบบของเป่ยเจียวพังเอาเปล่าๆนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาหน้าเสียวหน้าขวาน คุณช่วยเอาคอมคืนให้พี่เฉิงดีกว่า อย่ารบกวนเธอ เธอเป็นแฮกเกอร์จริงด้วย ห้องใต้ดินบางแห่งในเมืองเค ตอนนี้พวกเราคงถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ของแฮกเกอร์โลกได้แล้ว แม้แต่ตลาดหลักทรัพย์เป่ยเจียวยังถูกพวกเราแฮกเลย ในบอกว่าทีมไอทีของเป่ยเจียวเก่งมากอันดับสามของโลกไม่ใช่หรือไง ชิ ก็เงินงั้นแหละ นั่นน่ะสิครับ ครั้งหน้าพวกเราลองเล่นกับอิงมิง กับสื่อเย็นบ้างดีกว่า ดูหน่อยที่ว่าอันดับหนึ่งของโลกจะเป็นใครไปได้ <laughs> พวกเราต่างหากล่ะ คนที่เก่งที่สุดเนี่ย เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเงินที่พวกเราหามาหายไปจากธนาคารแล้ว